เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเลียงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของมหาวิทยาลัยราชภัฏ38 สถาบันด้วยกันนะครับได้มีการตั้งเป้าหมายร่วมกัน ว่าปีการศึกษา 2565 หรือว่าปีปฏิบัติงานในปี 2565 เนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องการปฏิรูปการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับในช่วงเล่าเลียงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับ จำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันกับกระปุกออมสินที่เป็นรูปรถออมสินนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้มอบสิทธิพิเศษ ให้กับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารนะครับโดยหากใช้บริการในหมวดสุขภาพเนี่ยท่านสามารถที่จะเลือกแบ่งชำระค่าใช้จ่ายได้โดยไม่มีดอกเบี้ยเป็นเวลานาน6เดือนด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารนะครับโดยหากมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับหมวดสุขภาพนะครับท่านสามารถที่จะแบ่งชำระค่าใช้จ่ายโดยไม่มีดอกเบี้ยได้นาน6เดือนนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสิทธิพิเศษ ที่ธนาคารออมสินมอบให้กับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารซึ่งก็คือการ ใช้จ่ายในหมวดสุขภาพแล้วสามารถแบ่งชำระค่าใช้จ่ายโดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับคำถามคือแบ่งชำระได้นานกี่เดือน ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ตระหนักถึงสภาพปัญหาที่ลูกค้าของธนาคารต้องเผชิญกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จนทำให้ขาดรายได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ชำระสินเชื่อของธนาคารได้นะครับทางธนาคารจึงได้ออกมาตรการชะลอการดำเนินการทางกฎหมายกับลูกค้าที่เป็น NPL เพื่อช่วยไม่ให้ลูกค้าต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคดีความและเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐในการให้ความช่วยเหลือกับประชาชนด้วยนะครับซึ่งมาตรการนี้ก็จะจัดทำขึ้นเพื่อช่วยลดภาระลูกค้า ที่กลายเป็น NPL ก่อนวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับโดยจะเป็นลูกค้าในกลุ่มสินเชื่อ 4 ประเภทด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยประเภทที่1ครับเป็นสินเชื่อบุคคลหรือว่ารายย่อยประเภทที่2เป็นสินเชื่อประชาชนผู้มีรายได้น้อย ประเภทที่3ครับเป็นสินเชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับแล้วก็ประเภทสุดท้ายประเภทที่4ครับเป็นสินเชื่อธุรกิจ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อ 20 ล้านบาทนะครับโดยธนาคารจะทำการชะลอการฟ้องคดีต่อศาลเอาไว้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้นะครับ นอกจากนี้ครับยังจะรวมถึงลูกค้าที่มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความในชั้นศาลกับทางธนาคารแล้ว แล้วก็มีการผ่อนชำระดีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเริ่มค้างชำระในช่วงระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2563 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับซึ่งธนาคารก็จะชะลอการดำเนินการทางกฎหมายเอาไว้เช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามครับทางธนาคารขอแนะนำให้ลูกค้าที่ประสบปัญหาดังกล่าวเนี่ยได้โปรดติดต่อกับธนาคารออมสินสาขาที่เป็นเจ้าของบัญชีสินเชื่อของท่านนะครับภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับขอแจ้งปิดการจราจรและเบี่ยงการจราจรเป็นการชั่วคราวนะครับบริเวณสะพานข้ามคลองแสนแสบทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกถนนศรีนครินทร์ระหว่างวันที่ 5 มีนาคมถึงวันที่ 22 มีนาคมนะครับระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาและเวลา 22 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาของแต่ละวันซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำโรง ซึ่งการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ได้ออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ทั่วไปและธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่อง ให้กับกิจการและเพื่อเป็นการลงทุนในกิจการแบบต่อยอดสามารถที่จะใช้บุคคลเป็นผู้ค้ำประกันได้นะครับ โดยผู้ที่จะขอสินเชื่อหรือว่ากิจการที่จะขอสินเชื่อในโครงการนี้จะต้องเป็นผู้ที่ประกอบกิจการมาแล้วไม่ต่ำกว่า2ปี และก็ อัตราดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญาวงเงินสินเชื่อ 500,000 บาทปลอดชำระเงินต้น2ปีนะครับแล้วก็ระยะเวลาการผ่อนชำระนาน7ปีด้วยกันขยายระยะซึ่งขณะนี้ธนาคารได้ขยายระยะเวลาในการขอสินเชื่อออกไปจนถึงวันที่30 กันยายน 2565 หรือจนกว่าวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าเรียงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับเรื่องของเป้าหมายในปี 2565 การปฏิรูปการศึกษากับการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับจะเป็นเช่นไรพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ลินดาเกณฑ์มาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนวคิดของราชภัฏเราเป็นยังไงบ้างฮะปี 65 นี้ฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะแนวคิดในด้านการพัฒนาท้องถิ่นใช่ไหมคะหรือแนวคิดค่ะ
ใช่ครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนก็ได้ฮะอาจารย์ของราชภัฏต้องไปด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมปกติ
แนวคิด ใช่ค่ะ ค่ะ แนวคิดในด้านการพัฒนาท้องถิ่นหรือว่าในกรอบยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของเราในปี 2565 เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ยังคงยึดเรื่องของยุทธศาสตร์4ด้านตามเดิมค่ะก็คือเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นนะคะเรื่องของการพัฒนาครูเรื่องของการยกระดับคุณภาพการศึกษาแล้วก็เรื่องของการพัฒนาระบบบริหารจัดการค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราปี 2565 เนี่ยเราได้ปรับ ให้ตัวชี้วัดของเราเนี่ยชัดเจนแล้วก็ตรงกับเป้าหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
เน้นให้สอดคล้องกับแผนชาติแผนแม่บทแผนปฏิรูปแผนพัฒน์แล้วก็แผนอว
อ๋อ ครับ
ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับแล้วปรับยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ ปรับก็คือเราเน้นเรื่องของ การจัดทำโครงการตามยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ให้มันชัดเจนแล้วก็ตรงเป้าหมายโดยยึด การทำงานในเชิงพื้นที่มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมครับ
เรามีโครงการที่จะลงไป ทำกับท้องถิ่นเนี่ยในปี 2565 เนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นมาอีก1โครงการค่ะจากเดิมเราทำ6โครงการ
ครับ
คือเราทำเหมือนกันทุกราชภัฏเนี่ยนะคะทั้ง 38 แห่ง
ครับ
แต่ว่าเราทำแบบปูพรมอะค่ะก็คือทำขยะกระจายความรับผิดชอบออกไปในแต่ละพื้นที่ค่ะทั้ง
อืม ครับ
38 ราชภัฏค่ะทั่วประเทศไทยค่ะ
อืม อันนี้เดี๋ยวท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่าพันธกิจของราชภัฏนี่คือท้องถิ่นนะฮะ
ค่ะก็ ใช่ค่ะ
นะฮะอืมครับครับเชิญต่อครับอาจารย์ครับเชิญต่อครับ
ค่ะค่ะแล้วก็โครงการที่เราทำในร่วมกันในปี 2565 นะคะก็จะมีโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากค่ะ
ครับ
โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่า University as a Marketplace นะคะ
ครับ
โครงการยกระดับมาตรฐานสมรรถนะ บัณฑิตสู่ครูค่ะสู่ความเป็นเลิศก็คือยกระดับบัณฑิตครูค่ะ
ครับ
แล้วก็โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสพฐ.
ครับ
ก็คือเราจะออกไปพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนสพฐ.ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ
ครับ
แล้วก็โครงการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษในศตวรรษที่ 21 ให้กับนักศึกษา และที่เราเพิ่มขึ้นมาในปี 65 ก็คือโครงการ พัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นโครงการที่เราเน้นในปี 2565 ค่ะก็ยัง
อืม
ยึดกรอบยุทธศาสตร์เดิมของเราที่ทำอยู่ค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้วิธีปฏิบัติก็ต้องขึ้นอยู่กับท้องถิ่นด้วยใช่ไหมอาจารย์
ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นด้วยค่ะหมายความว่าเราทำตามความต้องการของชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นค่ะเวลาเราลงไปทำโครงการเนี่ยเราต้องลงไปเพื่อที่จะดูความต้องการของชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นก่อนค่ะแล้วเราถึงมา
ครับ อืม
วางแผนในการทำงานค่ะ
โอ้เราไม่ได้ on top ลงไปนะฮะ
ไม่ค่ะ
อันนี้น่าสนใจเพราะรู้สึกแนวคิดนี้จะได้รับการตอบสนองเยอะเลยประโยชน์ของการใช้แนวคิดนี้ในการพัฒนาท้องถิ่นนี่มันจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์เนี่ย
ประโยชน์ก็คือว่าท้องถิ่นก็จะได้ รับประโยชน์จากการที่มหาวิทยาลัยโดยคณาจารย์แล้วก็นักศึกษานำองค์ความรู้ในศาสตร์ของตัวเองลงไปช่วยเหลือพัฒนาในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่เขามีศักยภาพอยู่นะคะนั่นคือประโยชน์ประการที่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ ครับ
ประโยชน์ที่สำคัญของมหาวิทยาลัยก็คืออาจารย์ของเราเอง ก็จะได้นำสิ่งที่ได้จากการสอนนะคะ
ครับ
นักศึกษาก็ได้นำสิ่งที่ได้เรียนในห้องเรียนไปใช้ปฏิบัติจริงในชุมชนและก็ท้องถิ่นก็จะเป็นการสร้างความเชี่ยวชาญให้กับตนเองด้วยอาจารย์ก็ได้นำความรู้ที่มีไปพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดทำเป็นผลงานทางวิชาการได้ด้วยค่ะ
อืม อ๋อครับเรียกว่าได้ทั้งหมดเลยชาวบ้านก็ได้ด้วยนะสำคัญที่สุดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะมหาวิทยาลัยก็ได้ชุมชนเป็นห้องปฏิบัติการขนาดใหญ่ค่ะ
อืม ครับอันนี้คือเฉพาะปีนี้ปีเดียวหรือเปล่าฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ คือเราทำกันต่อเนื่องมาหลายปีแล้วค่ะปีนี้น่าจะเป็นปีที่3ด้วยซ้ำไปค่ะ
หลายปีแล้วอืม อ๋อครับ ครับ
ที่ทำกันอย่างจริงจังแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำแต่ว่า ยังไม่ชัดเจนเท่ากับ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ
ครับ ครับอาจารย์เห็นผลอะไรบ้างไหมฮะเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์
เห็นผล เราคำว่าเห็นผลในที่นี้ก็คือเห็นผลในเชิง Impact ในเรื่องของชุมชนและท้องถิ่น
ครับ ความก้าวหน้า ใช่ครับใช่ครับ
ก็เห็นความก้าวหน้าในเรื่องของการตอบรับกับชุมชนนะคะ
ครับ
ส่วนในตัวชี้วัดที่เราเน้นก็คือในเรื่องของการยกระดับเศรษฐกิจให้กับประชาชนในชุมชนและก็ท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็เรื่องของ การช่วยเหลือยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก
ครับ
ในชุมชนและท้องถิ่นแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสังคมแล้วก็การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือ ตัวชี้วัดที่เรากำหนดไว้นั้นก็
ครับ
ค่อนข้างจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้กำหนดค่ะ
อืมยากไหมฮะอาจารย์ตอนเริ่มต้นกับตอนระหว่างที่ปฏิบัติงานไปแล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ แรกๆก็อาจจะดูยากนะคะแต่พอเราทำใช่ค่ะมันการไปทำงานกับชุมชนก็ค่อนข้างจะต้องอาศัยทักษะในการประสานงานทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงค่ะ
มันต้องทำความเข้าใจก่อน ครับ อืม นะฮะอาจารย์
ซึ่งเดิมอาจารย์แล้วก็นักศึกษาเราอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญนักแต่มาณวันนี้
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเราประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ กลับมารบกวนอาจารย์ยกตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมฮะที่เราเข้าไป แรกๆมันอาจจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องของความเชื่อเรื่องของวัฒนธรรมอะไรบ้างเรามีวิธีการยังไงที่จะอธิบายหรือว่าให้เขาเข้าใจหรือว่าทำยังไงให้ไปด้วยกันให้ได้ระหว่างทางมหาวิทยาลัยกับทางท้องถิ่นเนี่ยอาจารย์นะ
อ๋อ เราลงไปเนี่ยค่ะเราต้องไปประสานกับผู้นำชุมชนและก็ผู้นำท้องถิ่นเป็นสำคัญค่ะเราคงใช่ค่ะต้องอาศัยเครือข่ายความร่วมมือค่ะ
ต้องไปคุยก่อนนะฮะ โอ้
จริงๆแล้วเวลาเราทำแผนเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็มีการไปประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะบางทุกมหาวิทยาลัยเลยค่ะก็ต้องระดับสูงลงไปนะคะประสานเครือข่ายความร่วมมือตั้งแต่ระดับจังหวัด
อืม ฮะ ครับ
ระดับ ตำบลระดับหมู่บ้าน ก็คือ ประธานชุมชนประธานอบตอบจพวกนี้เราต้องไปประสานก่อนค่ะไม่ใช่เราจะเข้าไป
อ่าครับ อืม
ดุ่มๆเข้าไปในหมู่บ้านเลยคงไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ นะฮะ
อันนี้ก็จะช่วยเราทำงานได้ในระดับหนึ่งค่ะ
อืมครับเราก็ต้องไปเน้นการสร้างความเข้าใจก่อนว่าเราจะเข้ามาทำอะไรถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับแล้วทีนี้เราต้องวางยุทธศาสตร์ไปเลยไหมฮะหรือว่ารอให้เขาให้ข้อมูลมาก่อนแล้วค่อยมาทำยุทธศาสตร์กันอีกทีหนึ่งอาจารย์นะ
จริงๆแล้ว เราเวลาเราไปทำงานเนี่ยค่ะนักศึกษาเราก็ไป ลงไปสำรวจข้อมูลเราทำข้อมูล ท้องถิ่นควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกโครงการที่เราทำเนี่ยจะเกิดจากการไปสำรวจครั้งแรกสุดเนี่ยไปสำรวจข้อมูลศักยภาพชุมชนก่อนนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้ข้อมูลมาเนี่ย ทุกโครงการที่เราลงไปนะคะเราก็จะต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นนะคะมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์แล้วก็ทำโครงการค่ะ
อืม ครับโอ้ก็ไม่ง่ายนะฮะแต่ว่าดูแล้วภายใต้ยุทธศาสตร์ของเราสามมิติที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยคือเรื่องของชีวภาพเรื่องของอะไรนะฮะ BCG ใช่ไหมอาจารย์ BCG โมเดล
มันจะแยกกันไม่ออกหรอกค่ะเพราะว่าโครงการที่เราทำทุกโครงการเนี่ยค่ะเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้แนวคิด
มันต้องไปด้วยกัน
หรือว่าแนวคิดโมเดลเศรษฐกิจ BCG อยู่แล้วค่ะโครงการยุทธศาสตร์เพราะว่าโครงการเหล่านี้ค่ะเรา
อืม ครับ
ทำกับชุมชนนะคะในเมื่อ ลงไป ทำเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นก็หนีไม่พ้นเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเรื่องของเกษตรอาหารเรื่องของสุขภาพการแพทย์เรื่องของพลังงานเรื่องของวัสดุเคมีชีวภาพเรื่องของการท่องเที่ยวเหล่านี้ค่ะมันก็จะเป็น
ครับ อืม
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ BCG โมเดลอยู่แล้วค่ะ
อืมเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น BCG โมเดลก็ต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องการปฏิรูปการศึกษาด้วยสิครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ไปเกี่ยวกันยังไงฮะอาจารย์ฮะ น่าสนใจตรงนี้
มันก็เกี่ยวข้องเพราะว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ย
มันต้องไปปรับหลักสูตรหรือว่ายังไงอาจารย์นะ อืม
ในเรื่องของการศึกษาเราเนี่ยค่ะครูบาอาจารย์เวลาจัดการเรียนการสอนนะคะอาจารย์เราก็ต้อง
ครับ
สอนในลักษณะของการทำวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในการทำวิจัยพอเราทำวิจัยของอาจารย์เนี่ยก็จะต้องทำวิจัยในเชิงพื้นที่เพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่พัฒนาเชิงพื้นที่เวลาอาจารย์เราลงชุมชนทำวิจัยค่ะก็จะไปศึกษา
อืม ครับ
ข้อมูลต่างๆในชุมชนและก็ท้องถิ่น แล้วข้อมูลต่างๆที่อยู่ในชุมชนและท้องถิ่นก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
นะคะ นั่นก็คือกระบวนการศึกษาของเราก็เน้นเรื่องของการวิจัย พออาจารย์ทำวิจัยเสร็จ
ครับ
ได้ผลงานวิจัยออกมา เราก็นำผลการวิจัยนะคะ ไป ลงช่วยเหลือประชาชนในชุมชนและท้องถิ่น
อ๋อ
มันก็คือมันจึงเกี่ยวข้องกันแยกกันไม่ออกอยู่แล้วค่ะ
อ๋อมันต้องวนไปวนมาเป็นลูปอยู่อย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปแกะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วทำวิจัยเฉพาะส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เหมือนกันมันต้องไปทั้งกระบวนการเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ฟังโอ้จริงมันแนวโน้มมันเราจะต้องลงไปให้ความสำคัญกับท้องถิ่นมากขึ้นจากปัจจุบันนี้อีกไหมฮะอาจารย์ฮะ คือหมายถึงว่าเรา
ถ้าจะว่าไปแล้วมากขึ้นอีกไหมก็คือมากมาก
เป็นภารกิจเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อาจจะมาก เป็นพันธกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราทำงานภายใต้พระราชบัญญัติ
ครับ ครับ
ของการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ
อืมตรงนั้นเป็นหลักเลยนั่นแปลว่าโอ้โหอย่างนี้ก็น่าสนใจมากซึ่งแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาก็มีบริบทที่แตกต่างกันออกไปอันนี้เราจะ
ค่ะ
ต้องศึกษาท่ามกลางความหลากหลายด้วยใช่ไหมอาจารย์ผมใช้คำนี้น่าจะได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละมหาจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเราทำงานคล้ายกันค่ะแต่เราแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบ
ครับ ฮะ
กันในเชิงพื้นที่ เช่น มหาวิทยาลัยทางเหนือภูมิภาคทางเหนือเขาก็จะลงในพื้นที่ของจังหวัดทางเหนือ
ครับ อืม
มหาวิทยาลัยทางใต้ก็จะลงในพื้นที่ทางใต้มหาวิทยาลัยส่วนกลางก็จะลงพื้นที่ในจังหวัดภาคกลางอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ครับ ภาคกลางอืม ครับ
ค่ะ
แม้แต่ว่าอย่างยกตัวอย่างภาคเหนือเนี่ยอาจารย์มันก็ถ้าเป็นมหาวิทยาลัย ประทานโทษถ้าเป็นชุมชนที่อยู่ในเมืองก็จะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดออกนอกเมืองมันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันมีความหลากหลายเยอะนะอันนั้นจะทำยังไงฮะอาจารย์นะ
จะทำยังไงก็ คงศึก คือแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะเขาก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็ความเชี่ยวชาญเฉพาะเชิงพื้นที่ของเขาอยู่แล้วค่ะ
ฮ่าฮ่า เขาจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะอืม
ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาในเชิงการปฏิบัติงานนะคะเพราะว่าอย่างเช่นถ้าไปเป็นมหาวิทยาลัยทางเหนือใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
คณาจารย์นักศึกษาเขาก็คุ้นชินอยู่กับพื้นที่ของทางเหนืออยู่แล้วพื้นที่คุ้นชินกับวัฒนธรรมประเพณีความเป็นอยู่ทางเหนืออยู่แล้วการทำโครงการหรือว่าการทำกิจกรรมรวมไปจนถึงการศึกษาวิจัยก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับคน
ฮ่า อืม ไม่น่าเป็นปัญหาอืม
ในพื้นที่เดียวกันค่ะ
แม้ถ้ามองอีกมิติหนึ่งเนี่ยอาจารย์คือเราก็อยู่กรุงเทพกันเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าในต่างจังหวัด จังหวัดเดียวกันบางทีพูดกัน10ภาษาก็มีนะฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็น ท้องถิ่นนิยมหรืออะไรก็แล้วแต่ปัจจัยเหล่านี้สามารถเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่อง การทำวิจัยได้หมดเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
อ๋อถูกใช่ค่ะ เพราะว่าการทำวิจัยถ้าเราจะทำในแง่ของ BCG โมเดลเนี่ยเราทำได้ทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรและการอาหารนะคะแล้วการเกษตรแล้วก็การอาหารของแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณี
ครับ ทุกด้านเลยอืม ครับ
ด้านสุขภาพการแพทย์ด้านพลังงานด้านวัสดุและเคมีชีวภาพของแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันหลากหลายออกไปค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งการท่องเที่ยวหรือว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ไม่เหมือนกันอีก
ก็ไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องให้เราได้ศึกษาค้นคว้าวิจัยเนี่ย
โอ้โห ครับ
มากมายเลยทีเดียว
นั่นนี่ฮะดูแล้วปีนี้ไม่น่าจะพอมั้งฮะอาจารย์
เราจะ <laughs> ค่ะ
ไม่มีทางศึกษาหมดเอางี้ดีกว่าใช้คำนี้เลยดีกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะเกิดใหม่มาเรื่อยๆนะครับเอาละเพราะฉะนั้นแนวนโยบายที่เรา จะใช้เป็นยุทธศาสตร์เนี่ยจะไปด้วยกันทั้งหมดทั้ง38สถาบันเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็เราจะมีการประเมินมีการ สรุปผลอะไรยังไงครับอาจารย์ครับในแต่ละปีการศึกษาเนี่ยครับ
ในแต่ละปีค่ะก็จะมีการสรุปผลมีการประชุมแลกเปลี่ยนแล้วก็ถอดความรู้กันค่ะแลกเปลี่ยนการจัดการความรู้กันมีการประชุมสัมมนา
ครับ อืม ครับ
จัดนิทรรศการแล้วก็ ถอดบทเรียนที่ดีที่สุดของแต่ละพื้นที่กันค่ะซึ่งปีนี้เรายังไม่ได้ดำเนินการนะคะแต่เราได้วางแผนแล้วว่าเราจะดำเนินการ
ครับ ฮะฮะ
ประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนแล้วก็หาแนวปฏิบัติที่ดีของแต่ละพื้นที่นะคะมาเป็นบทเรียนค่ะ
ครับ อ๋อใครจะเป็นเจ้าภาพมาปีนี้
ยังไม่ได้ตกลงกันชัดเจนนะคะ
ยังไม่ตกลง ครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยใช่ไหมอาจารย์เดินทางไปมาก็ลำบากอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสถานการณ์โควิดแต่ว่าโดยหลักการแล้วแต่ละมหาวิทยาลัยเขาก็จะทำเฉพาะในส่วนของแต่ละมหาวิทยาลัยอยู่แล้วค่ะ
ครับ
การทำงานในแต่ละปีก็จะมีการสรุปบทเรียนการจัดสัมมนาการประชุมแลกเปลี่ยน
อืม ครับ
บางทีในส่วนภูมิภาคก็อาจจะพอทำได้แต่ถ้าทำ38แห่งร่วมกันเนี่ยอันนี้รอจังหวะโควิดให้เบาบางสักนิดนึงนะคะค่ะ
ใช่ ผมเห็นมหาวิทยาลัยราชภัฏในต่างจังหวัดเนี่ยต้องยอมรับว่ามีบทบาทสำคัญมากๆทีเดียวนะฮะอาจารย์ในการเข้ามาช่วย คลี่คลายเรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยอาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะตรงนี้
ค่ะก็ แทบจะทุกมหาวิทยาลัยค่ะในยุคโควิดเนี่ยเขาเข้ามามีบทบาทกันสูงมากไม่ว่าจะทำหน้าที่เป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นอะไรโรงพยาบาล
สนามใช่
สนามค่ะเป็นศูนย์พักคอยแล้วก็เป็น
ครับ ครับ ให้วัคซีนใช่ไหมฮะ
ช่วยเหลือสังคมในเรื่องของการบรรเทาทุกข์ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยในท้องถิ่นนะคะในต่างจังหวัดเนี่ยก็ส่วนบางทีเป็นมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาใหญ่แห่งเดียวในจังหวัดนั้นๆ
อืม ใช่
ซึ่งก็จะให้ความร่วมมือกับจังหวัดได้ค่อนข้าง ดีมากค่ะแล้วอีกมหาวิทยาลัยราชภัฏในช่วงหลังมาเนี่ยค่ะก็จะมีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเยอะ
ครับ ฮะเยอะนะฮะใช่
ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรพยาบาลหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์
อ่าราชภัฏชัยภูมิอันนี้
ใช่ค่ะหลักสูตรทางด้าน ทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยก็จะมีหลากหลายเพราะฉะนั้นก็เข้ามาช่วยในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะในท้องถิ่นค่ะ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าใคร อยากจะอาจารย์จะแนะนำหรือว่าจะเชิญชวนน้องๆให้เข้ามาเรียนราชภัฏยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็เชิญชวนว่าในปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะได้มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร กันใหม่นะคะมีการ reinventing กันใหม่ อย่างหลากหลายมากขึ้นก็คือ ทั้งปิดหลักสูตรเก่านะคะที่ไม่ตอบโจทย์แล้วก็พัฒนาหลักสูตรใหม่ขึ้นมา ที่ เพิ่มทักษะเพิ่มสมรรถนะนะคะเพิ่มทักษะการทำงานในยุคดิจิทัลมากยิ่งขึ้นก็เชื่อได้ว่าปัจจุบันนี้หลักสูตรในมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะทันสมัยแล้วก็ สามารถที่จะสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปช่วยพัฒนาสังคมและชุมชนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ลินดาเกณฑ์มานะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับผู้ฟังครับภารกิจที่สำคัญก็คือการพัฒนาท้องถิ่นที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของแต่ละจุดแต่ละจุดก็จะไม่เหมือนกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าเรียงครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้นะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารนะครับหากมีการใช้จ่าย บัตรเครดิตในหมวดสุขภาพเนี่ยสามารถที่จะ แบ่งจ่ายค่าใช้จ่ายได้แบ่งชำระค่าใช้จ่ายได้นะครับโดยไม่มีดอกเบี้ยเป็นเวลานานกี่เดือนนี่คือคำถามนะครับเป็นเวลานานกี่เดือนคำตอบก็คือสามารถแบ่งชำระโดยไม่มีดอกเบี้ยได้เป็นเวลานาน6เดือนด้วยกันนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ เราจะกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยนะครับในรายการเล่าสู่กันฟัง วันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ